Come on, come on. Stop you.
จุด
Yeah, thank you very much.
เยอะ
Thank you. Thank you, everybody. Thank you.
เยอะเยอะ
Come on, everybody.
What's up?
Yeah.
Come on.
Okay.
Thank you. Come on. Yo, everybody, thank you.
Yeah, but
Thank you. Everybody. Yeah,
I
เยอะ
everybody never gonna understand.
เยอะ
And everybody, this is welcome Krunton.
พองตาย
This thing never gonna understand.
พองตาย
Never show cry did water.
พองตาย
Different never gonna understand.
พองตาย
Everybody wanna sing a song.
พองตาย
Welcome to Krunton Complex.
แฟนที่คิด พองตาย ฉันจะไปจะจะพองตายไปจะจะ
Everybody wanna sing a song. Everybody sing a song, my bro.
ไปจะพองตาย
Yo, come on, yo.
เจ้า จะพาละพองตาย
อะไรนะ อะไรนะ อะไรนะ
จะพาละพองตาย
อีกทีสิ
จะว่าจะพาละพองตาย
ฮะ แม่มึงสิ
แม่งนี่
อะไรของมึงเนี่ย
มึงอยากโดนฆ่าไงวะมันด่าแม่กูเรื่องอะไรวะ
มึงด่าพ่อกูก่อนพ่องตายพ่องตาย
เฮ้ยอยู่ในนี้อย่ามีเรื่องกัน เอ็งไม่รู้จักกับกูเป็นใคร
มึงเป็นใครวะ
กูเป็นหัวหน้าที่นี่
หัวหน้าไม่ใช่หัวพ่อกูนี่
ไม่เคยให้การเคารพเลย แล้วเมื่อกี้แกไปด่าพ่อไปด่าแม่เขา
เคลียร์คำมันก่อนเขาด่าพ่องตายพ่องตายเมื่อกี้
เฮ้ยไปด่าพ่อมันเหรอ
ด่าที่ไหนสแครชแผ่นแบบวัยรุ่นฮิปฮอปอะ
ยังไงวะ
ถามว่าพอพอพอปองพ่องอยู่ใต้เหรอ
อ๋อสแครชแผ่น แล้วทำไมเสียงมันเป็นไง
เอาแผ่นมัน scratch มีความเร็วความ speed จากพ่ออยู่ใต้มันก็กลายเป็นพ่อพ่อพองตายพ่อพ่อพองตายพ่อพ่อปองปองปองตาย
โอ้ เขาไม่ได้ด่ายูไปหาเรื่องเขาเนี่ย
ไม่ได้ด่าผมอ่ะ
เขาถามว่าพ่ออยู่อยู่ใต้เหรอ
เหรอ
เออ
ขอโทษละกัน
ขอโทษได้ไงเองไปขอโทษเขาเลยไปด่าแม่เขาอะ
ไม่ได้ขอโทษเขาดิ
ก็เมื่อกี้บอกแม่มึงสิอะไรอะ
ไม่ได้ด่า บอกว่าแม่เขาเนี่ยชอบกินเป๊ปซี่
แม่ชอบกินเป๊ปซี่
ใช่ดิ
แล้วทำไมเสียงบอกแม่งสิ
เวลาสแควตเป็นมันจะไปเร็วเหมือนกัน
ยังไง
ดูดิ
อ่า
แม่ชอบเป๊ปซี่
อันนี้ช้าๆและถ้าเร็วๆ
แม่ชอบเป๊ปซี่ แม่งสิ แม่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 งสิ
โอ
ตอแห้ล
ก็ไม่ได้ด่ากันเนี่ย
ไม่ได้ด่ากันนี่
อันนี้ก็ไม่ได้ด่ากัน
ไม่ได้ด่า
ลองช้าๆเดี๋ยวจะมีเรื่อง
เพราะเอ้ยของแท้เปล่า
เฮ้ยโอ้โห
ครับขอบคุณมากครับอืม โอ้ขอบคุณมากครับพี่โอ้โหร่ำรวยเฮงเฮงเฮงนะประตูแรกเออชีวิตเรา
โอ้โห
เฮียเฮงเฮงทำเป็นกะหรี่ไปได้
ขอบคุณมากครับพี่เออ
โอ้ได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เออดูดิ
ได้ขนาดนี้
เห็นแล้วกูเห็นแล้ว
เออมากกว่ามึงด้วยไอ้เหี้ย
เออ
เห็นไหมเป็นไง
เออยังไงตีรวมอยู่แล้วตีรวมอยู่แล้ว
เอ้าเหรอโอ้ตาย
เออ
นี่มาเคลียร์น้องนี่ขี่มาเคลียร์กับเขาก่อน
เออไปเคลียร์กันเนี่ย
พ่ออยู่ใต้
อ๋อเมื่อกี้นี่พ่ออยู่ใต้
ครับ
อันนี้ช้าๆ
ครับ
ไหนลองลองลอง
พ่ออยู่ใต้
แล้วของเรา
แม่ชอบเป๊ปซี่
อ๋ออะไรนะ
พ่ออยู่ใต้
แม่ชอบเป๊ปซี่
เร็ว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 
พ่อพ่องตาย
แม่งสิ
พ่อพ่อพ่องตาย
แม่มึงสิ
พ่องตาย
ช้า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 เดี๋ยวทะเลาะกัน
แม่
ช้าช้า
พ่อชอบเป๊ปซี่
เฮ้ยของกู
พ่อกูหิว พ่ออยู่ใต้
อ๋อ
แม่ชอบเป๊ปซี่
พ่ออยู่ใต้
แม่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 ชอบเป๊ปซี่
เร็ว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 
พ่องตาย
แม่งสิ
พ่องตาย
แม่แม่งสิ
แม่งใช่เฮีย